สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนผู้ชมทางบ้านค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไล่ถามเลยว่าคนที่มางานเนี้ย รู้จักแม่พึ่งจริง ๆ หรือว่าแค่อยากมาร้องเพลง คนละ 45 บทเพลง
เงินมีไหม
เออ
30ยังแต๋ว30ยังแต๋ว ไม่ใช่เหรอ
ช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหน
ถ้าทองซาว ไม่มี
ไม่รู้หรอก
นั่งกินขนมจีนอยู่ลุกมาดูกันเลยจ้า ขอเสียงหน่อยค่ะ สวัสดีครับ คนท้องให้นั่งพื้นเหรอ คนตุยค่ะ แนะนำตัวสวัสดี เปิดรายการนี้มันเป็นยังไงอยู่กับกูมา มันต้องเปิดรายการเป็น เริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนผู้ชมทางบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนะจ๊ะอันนี้ก็คือมันดูเป็นทางการไปอ่ะที่เรานั่งกันเหมือนเป็นรายการเกมโชว์ ปีนี้เรามาร้องเพลงงานแม่พึ่งนะคะเป็นปีที่2แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเรามากับเพื่อนสาวเรา ปีนี้ก็คือคิวไม่ว่างเขาเรียกว่าไงวะ คิวไม่ตรงกันว่าไม่ตรงกันก็เลยแบบแยกกันมาเพราะว่าจะได้มาช่วยแบบเรียกคนเข้าวัดด้วยปีนี้ก็เลยแยกกันมาเอ็มมาวันที่ 11จะมา 18 มากับวงนี้เลยจ้ะ ส้นตีนหมาแบน อยู่กับปินงิ้วแบนนะจ๊ะวันนี้เราจะต้องเล่นเพลงลูกทุ่งแบบเต็ม steam ความรู้สึกอันนี้คือนักร้องชาย ที่หลายๆคนบอกว่ามาแต่เสียงค่ะนักร้องชายสวัสดีจ้า สวัสดีไม่ต้องสวัสดีเขา เป็นยังไงความรู้สึกที่ต้องร้องเพลงห่างหน่อยถอยนิด
เป็นครั้งแรก
รู้จักเพลงแม่พึ่งไหม
ได้ยินมาบ้างแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้ร้องเพลง
ที่แบบจริงๆจังๆเลย เพลงไหนที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
กระแสเนี่ยก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กโลก
วันนี้มาเล่นเกม challenge เพลงของพุ่มพวง5เพลง1
กระแส ผู้ชายในฝัน โลกของพึ่ง ถอยห่าง แบงค์ละ
ช้ากินช้ากิน
น้ำจิ้มไก่
อันนี้พี่ฟิวมือเบสของเราอ่ะพี่ทีม75 เพลงของแม่พึ่ง
ยาว
เริ่ม
มันเอาไปหมดแล้วอะ จำหนูไม่รู้
หนูไม่รู้
เงินน่ะมีไหม
เงินจะมีไหม3 ติดไว้3แก้ว
จำไม่ได้
พี่ตามมือกีตาร์ของเราเริ่ม
นักร้องบ้านนอกกระแสหนูไม่รู้ผู้ชายในฝัน
กวน อะไรวะ
แฟน
อันนี้คือเพลงอะไร
สาวนาไง นี่เป็นสาวนี่เป็นนา
เหมือนควาย เหมือนควายห่วงอ่ะเมื่อกี้จะตอบควายห่วงอี อ่ะพี่บีมคีย์บอร์ดของเรา
กระแส
อกหักไม่กล้าบอกผัว
อ่ะไปครับ 5 เพลง 1 2 3
ไปแล้วไง
ยังไม่พูดเลย
เอาถอยห่างกระแสโลกของพึ่งหนูไม่รู้ หนูลืม
บิ๊กบอก
จบ
ไม่ใช่หนู
หนูลืม ธรรมชาติโหด
มึงอ่ะธรรมดาชื่อเพลงแล้วก็ต้องท่าเต้นด้วย
ธรรมชาติโหด
เริ่ม
มองหน้าใจแห้ง
คนนี้หรือเปล่าที่จะ
ที่จะ
ตามแม่
แม่พึ่งอย่าเพิ่งเอาหนูไป
อีสองมาเข้ามาอันนี้เป็นครูสอนชิงช้าสวรรค์ด้วยเพลงที่ใช้ชิงช้าสวรรค์ก็ของแม่พึ่งชื่อเพลงอะไร
ใช่
นัดพบเธอ
จริงเหรอ1 2 3
ความรักความอีควายสอนยังไม่รู้เพลงเลยมันสอนยังไงวะ
มาถึงตัวต้นเรื่องแล้ว
อะไรอ่ะ
จะร้องหรือจะเต้น
อ่ะมีให้เลือก
ร้องละกัน
เริ่ม
เพลงเหรอส้มตำ อะไรตำ
สั่งอย่างอื่นครับไม่ สั่งอย่างอื่นกินเถอะ
ลืมอ่ะเงินมีไหม
เออ
30ยังแจ๋ว30ยังแจ๋ว ไม่ใช่เหรอ
ไปซะมาจากไหนวะ
ตายเหมือนกันแต่ว่าคนละคน อันนั้นของยอดรัก
ไม่รู้ว่า
อ่ะมึงตากล้องมึงรู้อยู่แล้ว เริ่ม
ต้มตำ หนูไม่รู้
กอดเสาเทีย
หน้าของสาว
ไม่มีท่าทองสาว ขอบคุณแฟนเพลงครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปไล่ถามเลยว่าคนที่นี่เนี่ยวันนี้เป็นถือว่าเป็น challenge ดีกว่าคนที่มางานเนี้ยรู้จักแม่พึ่งจริงๆหรือว่าแค่อยากมาร้องเพลงเดี๋ยวไปเลยคนละ45บทเพลงอ่ะมึง2เพลง
ส้มตำไงส้มตำ
ลาบน้ำตกตับหวาน
ฮารักฮารักอะไรวะ ไม่ใช่แล้ว
แล้วของปิ่มซีโฟด้วย
แน่จริงเรามารักกันนะ
แค่นี้เดี๋ยวพาไปดูว่าคนในงานเนี่ยรู้จักเพลงแม่พึ่งกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีจ้า5บทเพลงของแม่พึ่ง
โลกของพึ่ง นักร้องบ้านนอก โลกของพึ่ง
โอเคมี2โลกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ตั้งแต่
เป็นสาวผู้ชายในฝัน
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
แต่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 
กระแทกเข้ามาสิ
คนละเพลงกันที่พูดไปขอบคุณค่ะ 5 เพลงของแม่พึ่งแบบเร็วเลย1 2 3
หนูไม่รู้หนูไม่เอากระแสคนดังผู้ชายในฝัน
10ได้เลย พี่ใครน่ะ พี่ใครที่มาเนี่ยพี่ใคร
มันเยอะ
เริ่มเพิ่ม
เอาเพลงช้าเพลงช้านักร้องบ้านนอกแก้วรอพี่สยามเมืองยิ้มส้มตำนางห้อง
เอ๊ เอาอีกเหรอ
ได้อุทิศหัวใจช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหน
ผ้าทองซาว ไม่มี
ไม่รู้หรอก
<laughs> ขอบคุณค่ะคนนี้เลย
ครับผม
challenge 20เพลงเลย
20 เพลงเลยอ่ะ
20 เพลงนะจับเวลานะ อีก10เร็วเอาใจช่วยเอาใจช่วยพี่เบสเร็ว
จะเป็นลมนั่น <laughs> นะผมนายอำเภอห่างหน่อยถอยนิด ความรัก ความรักเหมือนยาขมกระแส กระแส <laughs> ใช่ไหม
ตอนนี้คนดูเอาใจช่วยแบบว่าไม่เป็นไรแซวๆแซวๆได้อยู่
หัวใจถวายวัด
หัวใจถวายวัด
หัวใจ ถวายวัดอะไรนะ
partner เบอร์
partner เบอร์ 5
5 ขอ partner เบอร์5สักหนึ่งท่อนแค่นั้นพอเราจะถือว่าลบล้าง
จากบาลาบอยฉันลอยตามวาสนา ต่อไปนี้ นี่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 
เบอร์5
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะซึ่งเพลงแม่มีเยอะมากเดี๋ยวไปรอฟังหน้าเวทีว่ามีใครร้องเพลงอะไรบ้าง
ครับผมครับผม โอเคได้เลยครับผมขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยจ้า
ค่ะเล็กสรัญญากันค่ะ
วันนี้เรามางานครบรอบ31ปีของแม่พึ่ง
ใช่
เราจะต้องรู้จักแม่พึ่งเป็นอย่างดี5บทเพลงของแม่พึ่งเริ่มค่ะ
โลกของพึ่งอนิจจาทิ้งเจอดาวเรืองดาวโรยทุ่งนางคอยนักร้องบ้านนอก
บ๊ายบายขอบคุณค่ะใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
อีแก้ปิ้งไก่
เมื่อวานไปเล่นงานที่พัทยากูรู้เลยว่าจำท่าไม่ได้ถ้าไปเช็ดเอาทิชชู่มาซับกู เดี๋ยวมึงเช็ดไปแบบเช็ดกูแยะ
ไม่ใช่ ดินสอพองเข้าตา ปล่อยแม่ขอทิชชู่หน่อยลูก
เหตุการณ์มันเกิดจากอะไรวันนั้น
ดินสอพองเข้าตาวันสงกรานต์ไปเล่นหันมาปุ๊บโย่สิบโลคีน่าจะปล่อยแม่ขอทิชชู่หน่อย แป้ง
ไม่ใช่
แป้งเข้าตา
ไม่ใช่ขอใจสู้โย่สิบโลอุ้ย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 ก่อน
อุ้ยกูก็เต้นอะไรวะอุ้ยแป้งเข้าตาขอช่วยหน่อย แป้งปาดตรงนี้ไปเข้าตรงนี้
ไม่ใช่แป้งอยู่ล่างนี้
แป้งอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้ก็บอกอี แป้งเข้าตา
กูจำเนื้อไม่ได้อีกู อะไรวะวอสัมจีสิบโลคีอ๋อ
อีด้านหน้าอยู่เลย
แดนเซอร์เต้นกันเหลอหลาเลยเนอะเนอะ คิดในใจ ตอนแหลแป้งไม่ได้เข้าตาเขาปาดตรงนี้เขาไม่ได้เข้าตรงตาเลย
ปาดตรงนี้เลยแล้วกูอย่างเงี้ย
ตอแหลจับได้สุด
ๆอีควายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไม่ต้องหลบลูกเข้ามานี่เข้ามาใกล้หนูมาจากไหนกันลูก พัทยามาบ่อยไหม
มาทุกปี
มาทุกปีเลยปีนี้ก็มาด้วยใจเลย
ด้วยใจครับ
งานนี้เป็นงานแม่พึ่งซึ่งหมายความว่าเราจะต้องรู้จักบทเพลงแม่พึ่งมากพอสมควรคนละ3เพลงเริ่มตั้งแต่หัวแถวใครตอบผิดเราจะลบคิ้วทีละข้าง
งั้นเริ่มจากหนูก่อนเลย
เริ่มจากหนูเลยไม่เราต้องมาทางนี้ก่อนทางนี้นะพร้อมนะ1 2 3
โลกของพึ่งค่ะแล้วก็
2เจ้าน้อยซูซ่าอะไรก็พูดมาลูก
อุ้ย
เติร์ดหมดเวลาไปอีนี่ลบคิ้วไป
เสียสาวไม่อยู่มส นักร้องบ้านนอกคนดังลืมหลัง
กระแสผู้ชายในฝันโลกของพึ่งค่ะ
สยามเมืองยิ้มค่ะโลกของพึ่ง
เจ้าน้อย
ทุ่งนางคอยค่ะ
สาวนาสั่งแฟนค่ะผู้ชายในฝัน ไม่ได้แล้วอ่ะ
นักร้องบ้านนอกค่ะโลกของพึ่งค่ะ ผู้ชายในฝัน
อะไรนะนี่เขาเป็นบอกว่าอะไรนะ
ฉลามชอบงับคุณ
โย่แล้วนี่ถึงเด็กทับเด็กทับ
นักร้องบ้านนอกโลกของพึ่งแล้วก็ผู้ชายในฝัน
มาเบอร์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคนละ45บทเพลง
สาวนาสั่งแฟนนักร้องบ้านนอก
ลงใจ
ลงใจค่ะ
โอเค แม่พึ่งไลออนไปซะไป
ความรักทำให้คนตาบอด
ขอบฟ้าพูดดังๆเพราะขอบฟ้าแค่นั้นพอแล้วจบเลย
ขอบฟ้า
โอเคสักเซ็กขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะใกล้ขึ้นไปเลยแล้วตื่นเต้นไหม
สุดๆตื่นเต้นปวดเยี่ยวไปเยี่ยว
แม่ได้ยิน
เยี่ยวไม่ได้หรอ
ฝากดูด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วกันแต่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาแบบแบกอีพวกนี้เข้ามาเดี๋ยวรอดูบนเวทีเลย
แบบฟูที่
นั่งกินขนมจีนอยู่ลุกมาดูกันเลยจ้า ขอเสียงเลยค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาวัดทับกระดานนะคะก็ถือว่ามาร่วมสนุกกับทุกคน
ครับผม ครับ
งานยังมีอีกประมาณ8 วันเนาะ8-9 วันนี่แหละค่ะลองเช็ค
ยาวๆกันไป
เอาอะไรวะ เดี๋ยวเราขอฝากผลงานเพลงของเราหน่อยดีกว่านะคะเป็นเพลงสุดท้ายปิดท้ายของเรานะคะ
ทิ้งท้าย
คือเรื่องมันมีว่ามีป้าข้างบ้านไม่ค่อยชอบใจชอบมาพูดชอบมาจุนมาชอบเสมอมองข้างบ้านซุบซิบปากไวฉันเป็นอยากรู้ฉันเป็นอยากเห็นไม่ใช่ตัวเองอยากรู้ไม่ใช่แบบว่ามันใครหรือใครหรือใครคนประเภทเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ